ครับสวัสดีครับ ผมนิพนธ์อิงภู ประธาน กลุ่มแปลงใหญ่พุทราสหกรณ์การเกษตรคำม่วงจำกัด
ครับสวัสดีครับผมคำแปลงศรีบัวครับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
บ้านโพนเป็นแหล่ง ปลูกพุทราที่มีคุณภาพแหล่งหนึ่งนะครับ ปลูกมาแล้วนี่ประมาณ30กว่าปีนะครับผู้ที่นำเข้ามาปลูกก็คือนายบุตรภูจันหา นะครับ แต่ก่อนก็ ปลูก ใครปลูกมันนะครับ ต่อมาก็ได้มีการตั้งกลุ่มขึ้นมาคือกลุ่มไม้ผล แล้วก็พันธุ์ที่ปลูกเนี่ยก็เป็นพันธุ์พื้นเมือง เช่นพันธุ์แอปเปิลพันธุ์ สามรส พันธุ์พวงทองอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็พัฒนามาเป็นพันธุ์จัมโบ้ นะครับพันธุ์จัมโบ้ แล้วทีนี้ทางเทศบาล ก็ได้มีการพัฒนาทางกลุ่ม ก็เลยไปศึกษาดูงานที่ อำเภอฝางนะครับโดยทาง ไร่จุนจันทร์นะครับ ก็ไปดูการปลูกพุทรานมสด ทีนี้ก็เลยได้นำพันธุ์พุทรานมสดเนี่ย มาปลูกที่บ้านโพน แล้วก็ได้คุณภาพดีนะครับ เป็นพุทราที่มีรสชาติดีมาปลูกที่นี่ ก็ ปลูกมาเท่าถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วทีนี้การพัฒนากลุ่มก็เป็นการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ขึ้นมานะครับโดย มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย485 ราย พื้นที่เพาะปลูกอยู่ในนี้ก็คือ 2,200 กว่าไร่นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาการปลูกมานี่จากแต่ก่อนนี่ ปลูกแบบไม่ได้ปลูกแบบ เปิดเผยเดี๋ยวนี้เรามีการปลูกโดยกางมุ้งเป็นพุทรากางมุ้ง ก็มีคุณภาพ ในเรื่องของการแมลงการศัตรูพืชต่างๆโรคภัยก็ลดลงเป็นพุทราที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ
ก็อยากจะ ทวนความหลังอีกนิดหนึ่งว่า ต้นตอที่มาจากการปลูกพุทรานมสดนี่คือเราได้รับ การส่งเสริมจากบริษัทจีนเฟสที่มาจาก เชียงใหม่ หลังจากนั้นมาเราก็มาพัฒนาขึ้นทำเอง แต่ก่อนมันจะเป็นพุทรานมสดที่ใช้นมใช้อะไรฉีด ต่อมาก็เราก็ได้มาพัฒนาโดยการที่ทำเองใช้เอง นี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของคนในกลุ่ม ซึ่งทุกวันนี้ก็ พัฒนาขึ้นมาแบบที่ว่า ทำเองได้ทุกอย่างครับ ใช้นมมาหมักแล้วก็เอามาฉีดโดยที่ฉีดทั้งใบด้วยแล้วก็ฉีดลงดินด้วย เขาก็เรียกพุทรานมสด อันนี้คือมันเป็นของเขาเอง มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองแหละแต่ต่อมาเนี่ยของเราก็ทำเองก็เป็นลิขสิทธิ์ของเรา แล้วได้มาเปลี่ยนชื่อแล้วว่ามันแต่ก่อนมันเป็นพุทรานมสดเนาะ นมสดนี่ มันเป็นชื่อของเขาแต่ตอนนี้เรามาเป็นพุทรานมบ้านโพน
<coughs> ในช่องทางการจำหน่ายนะครับ <coughs> ทางกลุ่มเราเนี่ยโดย ทางสหกรณ์นะครับสหกรณ์การเกษตรคำม่วงจำกัด ได้
คือเป้าหมายของเราในปีนี้เนาะเราจะทำเป็น
รวบรวมผลผลิตจากสมาชิก นะครับ โดยติดต่อตลาด
กลุ่มใหญ่ที่จะรวบรวมพุทรา
ลักษณะของการทำตลาดนี่มีอยู่2 ลักษณะก็คือตลาดบน
ในกลุ่มแปลงใหญ่
เราก็ทำคู่ค้ากับทาง
รวบรวม คือ
บริษัท
ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ไปถึง
สยามแมคโคร นะครับ
พ่อค้าแบบนั้นเลย
และอีกส่วนหนึ่งนี่ก็ เป็นตลาดล่างโดยทาง กลุ่มก็ประสานจากทางตลาดไทย แล้วก็ทางโคราช แล้วก็ราชบุรีนะครับได้ นำ เข้ามาซื้ออยู่ที่บ้านโพนนะครับโดยทาง กลุ่มเนี่ยตั้งลงอยู่ที่เทศบาลนะครับปีนี้ก็รวบรวมได้ ประมาณ800กว่าตันครับ
แล้วอีก ช่องทางหนึ่งก็คือทางเรามันมีกลุ่มย่อยอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มทันสุขที่เราร่วมกันกับไปรษณีย์ โครงการของไปรษณีย์เพิ่มสุขก็เลยได้ตั้งแบรนด์ขึ้นว่า ทันสุข แล้วปีนี้เป็นปีที่3แล้วเราก็ได้ส่ง ส่งทางไปรษณีย์ทุกปี ปีแรกก็ได้ประมาณ9 ตันที่ส่งทางไปรษณีย์ส่งบรรจุกล่องแล้วก็ส่ง ปีที่2ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยได้ลดลง แต่ปีนี้เรามาตกลงกับทางไปรษณีย์ว่าให้ส่งเป็นถุง ถุงละ10 โล ปีนี้ได้ส่งมากขึ้น ได้ประมาณ13 ตัน ก็ได้เงินมาประมาณโดยราคา35 บาทต่อกิโลได้เงินประมาณ 400,000 กว่าบาท
ผลผลิตพุทรานี่โดยเฉลี่ยนะครับต่อไร่นี่ 3-5 ตันนะครับ ของ พุทราทางกลุ่มแปลงใหญ่ของเราเนี่ย แต่ละปีครับปีที่ผ่านมานี่โดยเฉลี่ยประมาณการก็คือ 8,000 ตัน นะครับ แต่ว่าในส่วนหนึ่งก็จะมีลงมีตลาด เข้ามาซื้อแยกออกไปอีกต่างหากนะครับ แต่ส่วนของสหกรณ์เนี่ยก็ รวบรวมเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ราคาโดยเฉลี่ย เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ10 กว่าบาทนะครับ แต่ช่วงต้นๆเนี่ยก็ เริ่มต้นอยู่ที่25 บาทนะครับแล้วก็ต่ำสุดก็คือ10 บาทนะครับอยู่ประมาณนี้แต่เฉลี่ยแล้วนี่มันจะมีอยู่3เกรดนะครับคือเกรด เบอร์1นะครับเกรด A แล้วก็เกรด B เกรด C 3เกรดนะครับ ราคาเกรด A ก็จะอยู่ที่25แล้วก็ราคาเกรด B นี่ก็อยู่ที่17 18นะครับแล้วก็เกรด C ก็10 บาทอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ความเป็นอยู่นี่ดีขึ้นเนาะ
ความเป็นอยู่ดีขึ้นรายได้
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็ คนในชุมชนก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ
มีงานทำมีเป็นงานของตัวเองเป็นอาชีพของตัวเอง
ครับ ครับ
จริงๆมัน จะเรียกว่าอาชีพรองแต่มันเป็นรายได้หลักแล้วทุกวันนี้มันเป็นรายได้หลักแล้ว
ครับครับครับ
รายได้จาก แพรวาแล้วก็ มาตัวนี้แหละเป็นรายได้หลัก
ครับ โดยผู้ทำพุทราเนี่ยครับเฉลี่ยเนี่ยต่อไร่เนี่ยที่คำนวณดูเพราะผมจะทำบัญชีฟาร์มอยู่นะครับในส่วนตัวประธานกลุ่มแล้วก็เป็นครูบัญชีอีกส่วนหนึ่ง ก็ทำบัญชีฟาร์มไว้รายได้นี่ต่อไร่นี่เฉลี่ย รายได้นี่ ได้อยู่ไร่ละ 40,000 ประมาณ 40,000 บาทเนี่ยได้อยู่ครับ เฉลี่ย หากค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ 40,000 ถึง 60,000 บาทนะครับ ประมาณนี้ได้ เป็นรายได้ถ้าเปรียบเทียบกับ พืช เศรษฐกิจเนี่ย ว่า พุทราเนี่ยของเราเนี่ยรายได้สูงอยู่นะครับ แล้วก็สมาชิก เกษตรกรเนี่ย ของเราเนี่ย ประมาณ 80 เนาะเปอร์เซ็นต์เนาะ มีการทำพุทราหมดเลย
ในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับโรค มันก็มีแต่ว่ามันพวกเรามันทำมานานเนาะ
อืม
ทำมานานก็เจอปัญหาก็ เป็นถือว่าเป็นบทเรียน
อืม
ก็เรียนรู้ต่างๆก็ถือว่า
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาหนัก
ครับ
ก็เลยการมีการแก้ไขอะไร
อืม
ก็ สิ่งเด่นที่สุดก็คือเรามีมุ้ง
อืม
เราก็เลย ไม่ได้ดูแลอะไรที่มันยุ่งยากเพราะว่ามันมีมุ้งตัวกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ เพราะว่าเรื่องของ ปัญหาเนี่ย เรื่องของปัญหาในการปลูกนี่คือเรื่องของ แมลงนี่ตัดไปเลยเนาะเรื่องของแมลงยาฆ่าแมลงเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมีพวกเชื้อรา บางตัวนะครับที่เข้ามาแต่ก็ แก้ไขได้อยู่นะครับทางกลุ่มเราเนี่ยเนี่ยดาราดำ
อันนี้ก็เรียกว่าลาดำโดยที่มันมีทางเกษตรมาแนะนำให้ทำ
ครับเนี่ย ใช้ชีวพันธุ์เข้ามาใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับก็
ไต รโคเดอร์มา ทำเอง
แก้ไขได้ระดับหนึ่งนะครับ
ก็ ไอ้เรื่องคุณภาพ
อืมอืม
การพัฒนาให้มันดีขึ้น
ครับครับ ครับครับ
หมายถึงว่า เราทำไง ทำน้อยได้มากอย่างนี้นะคือการคือเดี๋ยวนี้นี่มันทำแบบว่าบางคนก็ทำเอาปริมาณให้ได้เยอะๆ
อ่า <laughs> เอาปริมาณ เอาปริมาณ ครับ
แต่ได้เยอะแต่ ราคามันจะต่ำใช่ไหม
ครับครับ
คือความต้องการ อยากจะทำน้อยให้ขายราคาดีๆขายราคาโดยที่ว่าเป็นเกรด
ครับ ครับ
A ทั้งหมด
ครับ ทางกลุ่มเราในคณะกรรมการเนี่ยนะครับก็ได้มีการทำประชุมจัดเวทีทำแผนร่วมกันเนาะ พัฒนาอาชีพปลูกพุทราเนี่ยครับ คือในอนาคตนี่เราจะมุ่งไปที่ คือ ปลอดสาร 100% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือพัฒนาเรื่องคุณภาพเนี่ยให้ดีขึ้น โดยการตัดแต่งลูกให้น้อยลง เพิ่ม คุณภาพเกรด A ให้มากขึ้นทำน้อยได้มากนะครับเนี่ย อันนี้คือเป็นแผนของ กลุ่มเราอยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ในเรื่องของ การ พัฒนาเรื่องของการตลาดเนี่ยเราจะเพิ่มช่องทางเพิ่มมูลค่าคือการแปรรูป โดยการทำพุทราอบแห้งอย่างนี้เนี่ยนะครับ ซึ่ง ผลผลิตที่มาใช้นี่ผลผลิตพุทราที่มันขายไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ ตลาด ตรงที่มันเหลือจากการขายแล้วเอามาแปรรูปได้นะครับเป็นทางหนึ่งทางกลุ่มก็กำลังจะทำอยู่ครับ ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ GI นี่คำว่า GI นี่คุณภาพของ มันเป็นคุณภาพเรื่อง ของสากลเนาะสากลยอมรับทางกลุ่มเรานี่ ก็จะทำเรื่อง GI นี่นะครับขึ้นมา โดยทางสมาชิกที่ขอขึ้น GI กับ นะครับ เป็นคุณภาพ ของพุทราบ้านโพนให้ไปสู่สากลให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าแห
ในส่วนของ GI พุทราบ้านโพนของเราเนี่ย
ล่งการปลูกพุทราของบ้านโพนนี่
ก็
เป็
ขอบคุณก่อนพ่อแม่ทุกคนนะคะแล้วก็
นแหล่งเฉพาะเนาะ
ขออนุญาต
พุทราที่มีรสชาติ
ถามย้อนอย่างเงี้ยเอาแบบ GI
นะครับคุณภาพเฉพาะถิ่นของเราเองนะครับ
พอ GI ก็จะได้ราคาเพิ่ม แต่สิ่งสำคัญเป็นหัวใจลำดับต่อมาครับ
อันนี้ทางผู้เชี่ยวชาญที่ปลูกมานาน
ก็คือ
คื
<laughs>
ว่า
อ
เพิ่มมาหน่อย
เราก็ได้เปรียบอยู่แล้วใน
ทำยังไงครับคุณจะต้อง
เรื่องของการดินเนาะ
ครับครับ
คงความเป็น
ดินของเราเนี่ยจะมี
คุณภาพดิน
บ้านโพน
คุณภาพ
คงความเป็น
แบบ
GI ที่ได้รับตรานี้มา
รสชาติหวาน คือเราจะได้ตัวนี้อยู่แล้วเพราะว่าดินของเรา
ครับ
เรียกว่าพุทราจะไปปลูกที่อื่นก็จะไม่เหมือนจะรสชาติจะไม่เหมือนของเรา
ครับ
รสชาติจะหวานกรอบ นี่คือผลที่เราได้เปรียบ
ครับได้ความแตกต่าง
ความแตกต่างที่จากที่ได้เขานำมาจากจังหวัดอื่นมันจะรสชาติต่างกันเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าของเราเนี่ยจะได้เปรียบตรงนี้ครับ
ที่เรานำมาปลูกอยู่ที่ฝางเนี่ยมาปลูกที่นี่รสชาติก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงที่นี่นี่ถือว่าเรามีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องดินเนาะเรื่องธาตุอาหาร
เรื่องดินธาตุอาหารและดิน
นะครับจะได้เปรียบ นะครับ ตรงนี้เนี่ย ครับดีกว่าที่อื่นหวานกรอบ ทาง เทศบาล นะครับโพนนี่มีงานสำคัญอยู่2งานเนาะประจำปีก็คือเรื่องของ แพรวา แล้วก็พุทราหวานเนี่ยนะครับประจำปี ทุกปีนะครับ แล้วของพุทรานี่กิจกรรมก็จะมีการชมสวนพุทรานะครับซื้อผ้าไหมแพรวาแล้วก็ ชมสวนพุทรามุดมุ้ง
มุด
บุดมุ้งมุดมุ้งบายนม
ไหว้ สมสวนมาทัน
ชมสวนมะทันนะครับ โดยทางนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามา เก็บพุทราในสวนนะครับ มุดมุ้งเพราะว่าพุทราเนี่ยกลางมุ้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับ ผู้ที่ต้องการที่จะ ทานพุทราหวานๆนะครับ ก็มาทานได้ที่บ้านโพนเรานะครับ
คืองานปีที่ผ่านมาเรามีโครงการ อะไรนะเดินวิ่งปั่นให้ทานนม
ครับครับ
คือเราท่านรองผู้ว่าท่านก็มาเปิดงาน
ครับ
ตั้งแต่ตี 4
ครับ
ปีที่งานที่ผ่านมาเราก็ได้โครงการตรงนั้นแล้วก็ได้ทุนจากการ จำหน่ายเสื้อ
ครับ
ในโครงการแล้วก็ทางเทศบาลก็ได้มอบให้ทางกลุ่มดำเนินการเพื่อจะ
ครับ
ในอนาคตเราจะมีเป็น จุดรับซื้อเป็นของตัวเอง
ครับ
ก็ จะสร้างเป็นโรงเรือน
ครับ
ครับ
ช่วง ปีนี้มกราเนาะในช่วงของพุทราออกก็จะ เริ่มตั้งแต่พุทราเนี่ยเริ่มออกผล เริ่ม เก็บขายได้นี่ เดือนธันวาเนาะธันวามกรากุมภา
ปีนี้เราเริ่มซื้อตั้งแต่วันที่22พฤศจิกา
นะครับ
เริ่ม ตั้งจุดซื้อ
ครับ
22พฤศจิกา มาถึงวันที่20 กุมภาเนาะ
10 ครับ20 กุมภาครับก็ปิด
20 กุมภาก็ปิด ก็อยากจะฝากเรื่องการตลาดกับ
ครับ
ทั่วไปเนาะคือใน กลุ่มของเราเนี่ยยังขาดอยู่ในเรื่องการตลาดล่าง คือเราอยาก จะเชิญชวนติด บอกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพ่อค้าตลาดทั่วประเทศนี่แหละครับที่ ตลาดผลไม้จุดไหนที่ต้องการที่จะนำพุทราไปจำหน่ายก็อยากจะเชิญชวนติดต่อมาได้ทางกลุ่มแปลงใหญ่ของสหกรณ์กระม่วงติดต่อโดยตรงเลยโดยจะมีเพจของสภาเกษตรกรอยู่เนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
โดยมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้
ครับ
แล้ว วิธีการในแนวทางของกลุ่มอยากจะ ส่งต่างประเทศ ก็คิดไว้แหละแต่ว่าถ้าช่องทางในการตลาดทางอื่นสนใจก็ให้ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ตามเพจตามอะไรนี่นะก็ขอฝากไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ถามย้อนอย่างเงี้ยเอาแบบ GI พอ GI ก็จะได้ราคาเพิ่ม แต่สิ่งสำคัญเป็นหัวใจลำดับต่อมานะครับ ก็คือว่า ทำยังไงครับ คุณจะต้องคงความเป็น บ้านโพน คงความเป็น GI ที่ได้รับตรานี้มา สำคัญ ไม่ใช่ พุทรา GI ของเราที่เราหวังอย่างยิ่งเลยนะ มันปลอดสารใช่ไหม